สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ สูตรคำนวณรัฐบาลไทยนะหลักสิบล่างเก่าของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ย เรามาดู ก็คือเขาเดินต่อนะทั้งหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่าง เราลงไปเมื่องวดก่อนที่ผ่านมานะ อดีตถ้าใครอยากจะย้อนสถิติรบกวนไปดูสูตรคำนวณในงวดก่อนค่ะ ออก61ไม่ใช่สิออก063แล้วก็09ออก063และ09ดังนั้นเนี่ย เลข0นะคะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างสำหรับสูตรนี้ ทีนี้เราจะมาดูของงวดถัดไปใช่ไหมคะ อาจารย์นะคะ คิดคำนวณเลขจนหัวงอกแล้วค่ะ ว่างี้นะ อันนี้ มีคนเขาบอก เขาทักมาเขาบอกว่าคิดคำนวณเลขจนหัวงอก หัวดิฉันไม่งอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ย้อมผมด้วยมาเป็นปีกว่าแล้ว หัวไม่งอก งอกอาจจะมีโผล่มาบ้างเส้นสองเส้นไม่เกินนั้นนะคะ นะยังวิวิสมาลาอยู่ หัวไม่งอก <laughs> แต่การเวลาในการคิดมันอาจจะยาวนานนิดนึงนะคะ ใจก็รักนั่นแหละ นะเหมือนคนที่มาดูมาชมก็รักนั่นแหละนะคะรักชอบก็จึงมาดูมาชมรักชอบก็จึงคิดคำนวณรักชอบก็ถึงซื้อนี่แหละค่ะนะ ง่ายๆนะ ไม่ได้คิดอะไรมาก <laughs> ใช่ไหม เหมือนคนเราอ่ะเราคิดง่ายๆอ่ะ คนนี้ชอบ ดื่มนั่นคนนี้ชอบดื่มนี่ อ่ะ ก็ชอบนั่นแหละก็จึงกินน่ะนะ เรื่องก็คือ เอาง่ายๆก็คือสิทธิส่วนบุคคล ว่าเขาว่าจังซ่านเนาะ มาหลักหน่วยบนคูณ4บวกหลัก10ล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5เท่ากับ x บวก4บวก3บวก2หลักหน่วยบนเลข3 3 4 12ฉันเขียนไว้ก่อน บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 0คูณ2บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ5 5 9 45ไม่มีตัวบวกคงที่นะคะเหลือแค่2บวก5แค่หลักหน่วยรวมกัน2บวก5ได้7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก3ได้4และ4บวก2ก็ได้6อันนี้คือหลัก10ล่างค่ะนะ หลัก10ล่างสูตรคำนวณหลักหน่วยบนคูณ4บวกหลัก10ล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5เท่ากับ x บวก4บวก3บวก2ใครที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ใหม่โอ้ไหนว่าเป็นสูตร เก่าไหนว่ามีไอ้ย้อนหลังก็ไม่ย้อน ย้อนหลังให้ไปดูในงวดก่อนเพราะว่าเราคำนวณมาแล้วเราจะไปข้างหน้าเลยสำหรับสูตรเก่านะคะต่อไปนี้แต่ว่ามาแยกคลิปวิดีโอให้เท่านั้นขอบพระคุณที่รับชมพบกันใหม่สวัสดีค่ะ